ดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเป็น Toyota New Fortuner นะคะ ตัวนี้จะเป็น 2.4 ปี 2018 ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นไฟแบบ B-beam LED นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้นะคะ โลโก้ Toyota Fortuner นะคะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ สีเดิมทั้งคันนะคะ เป็นรถสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ ตัวยางของเขานะคะจะเป็นยางขอบ10ยาง 18 นะคะ แล้วก็เป็นตัว Bridgestone Dueler นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นยางปี 2021 นะคะ ดอกยางสภาพยังใช้งานได้ปกติค่ะ แล้วก็ตัวแม็กเนี่ยเป็นแม็กโตโยต้าแท้จากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับบันไดข้างนะคะ ตัวนี้นี่จะมีกุญแจมาให้ 2 ดอกนะคะ สามารถใช้งาน smart keyless ได้นะคะ แล้วก็ตัวของ หูกระจกข้างเนี่ยก็จะมีไฟตรงนี้นะคะ ซ้ายและขวาค่ะ มาพร้อมกับคิ้วนะคะ จากโรงงานเดิมๆเลยค่ะ ไฟท้ายของเขานะคะ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ สวยงามอยู่เลยค่ะคันนี้ ตัวสเกิร์ตข้างหลังนะคะ ทำออกมาอย่างสวยงามเลยค่ะ ตัวนี้ มีไฟดวงที่ 3 นะคะ ไฟเบรก มาพร้อมนะคะ สภาพยังใช้งานได้ดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่านะคะ ว่าข้างในเนี่ยสีเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ พวงมาลัยของเขาเนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ รองรับระบบโหมด การบลูทูธแล้วก็มี Apple CarPlay นะคะ ตัวนี้แล้วก็ จะมีพวก Start Stop ให้ใช้งานนะคะ อยู่ตรงนี้เลย ในส่วนของหน้าจอของเขานะคะ เป็นหน้าจอของ Toyota นะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของข้างคนขับนะคะ ก็จะมี Airbag นะคะ มีเป็นปุ่มปรับไฟฟ้านะคะ ตรงเบาะนะคะ ส่วนของข้างคนขับก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยมี Airbag คู่หน้านะคะ ทั้งสองคู่เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันดีกว่าค่ะ ว่าสภาพเป็นอย่างไรกันบ้าง คันนี้นะคะ เบาะอยู่ในสภาพปกตินะคะ ไม่มีขาดและไม่มีชำรุดนะคะ มีตัวสายชาร์จให้ใช้นะคะ จะเป็นแบบ 120 โวลต์แล้วก็100 โวลต์นะคะ ตัวนี้ก็สามารถชาร์จแบตได้เลยนะคะ ฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า สั่งการปิดผ่านรีโมท อย่างไรกันนะคะ เรากดค้างไว้หนึ่งทีที่ตัวปุ่มของตรงนี้นะคะ ตัวฝาท้ายก็จะปิดใช้งานอัตโนมัติเลยค่ะ ไม่ต้องมาปรับที่ตัวรถนะคะ เรามาลองดูกันนะคะว่าถ้าเราเปิดสตาร์ท รถแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ย ฝาท้ายจะเปิดใช้งานได้ไหม ฝาท้ายเปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ในส่วนของหน้าจอเนี่ยจะเป็นไมค์แบบดิจิตอลนะคะ ก็ถ้าเราเปิดฝาท้ายอย่างเงี้ยค่ะ ตัวปุ่มของตัวข้างหลังรถเนี่ย สีแดงมันจะขึ้นบอกนะคะ ว่าตอนนี้เรากำลังเลือกใช้เปิดประตูข้างหลังอยู่นะคะ ถ้าเราไม่ใช้เรากดตัวของ ปุ่มค้างไว้เลยนะคะ มันก็จะปิดให้อัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไฟ สีแดงจะหายไปไหม โอเค อันนี้คือฝาท้ายปิดสนิทแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าตัวสีแดงของหลังรถมันหายไป ตัวของ 2.4V นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ รองรับระบบ โหมดของตัว ESP นะคะ เป็นตัวกันไถลลื่นเนาะ แล้วก็จะมีปุ่ม Eco Mode นะคะ แล้วก็ Power Mode ให้ใช้นะคะ เกียร์จะเป็นแบบ 6 สปีดค่ะ อยู่ที่ 150 แรงม้านะคะ ถ้าใครต้องการใช้งาน รถอเนกประสงค์คันนี้ก็แนะนำเหมือนกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในการขับขี่ของเขาเนี่ยถ้าสมมติว่าเราถอยหลังเนี่ยช่วงล่างเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวจะถอยให้ดูนะคะ ก็คือตอนถอยหลังเนี่ยเสียงไม่มีเลยนะคะ เสียงปกติมากเลย เดี๋ยวจะลองตีโค้งในระยะสั้นๆให้ดูนะคะว่า เป็นอย่างไรกันบ้าง คันนี้เข้าโค้งทางด้านขวามือนะคะ ไม่มีเสียงเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูถอยหลังกันอีกรอบหนึ่งว่าถอยหลังข้างหลังเนี่ยมีเสียงอะไรกุกกักไหม ก็ปลอดภัยค่ะ คันนี้มีกล้องถอยหลังให้นะคะ ถ้าใครที่ ขับรถไม่เก่งเนี่ย คันนี้ก็ สามารถตอบโจทย์ได้อยู่นะคะ แล้วก็มันดีตรงที่ว่าบางทีในมุมอับอย่างเงี้ย เรามีลูกเล็กเด็กแดงเงี้ยค่ะ เราก็จะได้ดูว่า มันมีอะไรขวางข้างหลังไหมอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าซ้ายกันดีกว่า เข้าทางด้านซ้ายก็ไม่มีเสียงนะคะอันนี้ ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถสอบถามได้เลยค่ะ คันนี้เนี่ยเป็น 2.4V นะคะ แล้วก็เป็นขับ 2 ปี 2018 นะคะ ก็ป้ายแดงของเขาเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ 499,000 นะคะ ตัวนี้แต่ของเราเนี่ยเป็นรถมือสองนะคะ ก็ราคาตอนแรกเนี่ย ช่วงนี้นะคะ ก็จะราคาอยู่ที่ 999 นะคะ แต่ว่าโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะเดือนวันแม่นะคะ ก็ลดไปเลยนะ ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ เอาไปเลยราคาอยู่ที่ 979 นะคะ งวดการผ่อนเนี่ยจะอยู่ที่ 20,000 นะคะ ไม่เกิน 21,000 ประมาณ72งวดนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ยรับไปเลยค่ะ 2.79 นะคะ ถ้าใครที่ต้องการคันนี้นะคะ เอกสารการจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากค่ะ ใช้บัตรประชาชน หนังสือรับรองรายได้ หรือสลิปเงินเดือน แล้วก็ ที่แผนที่ที่ทำงานนะคะ แล้วก็ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ ถ้าใครประวัติดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้บัตรประชาชนใบเดียวในการรู้ผลนะคะ รู้ผลได้เลยนะคะ ภายใน 1 ชั่วโมงนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยแนะนำเลยค่ะ Best Car Auto นะคะ เสรีไทย 44 ค่ะ